อืมขาดเงินที่หกพันจะครบแสน แล้วก็ขาด candy ประมาณ สี่พันจะครบ สองหมื่น เออ เป็นไงทุกคน เงินเยอะไหม <laughs> อ่ะ เรากลับมา map Garden Tower Defense กันต่อทุกคน พี่รู้วิธีการฟาร์ม เอ เอฟ เค แล้วแต่ว่าอ่าวิธีการฟาร์มในโทรศัพท์เนี่ยคือพี่ยังไม่รู้นะแต่ว่าในคอมเนี่ยคือพี่รู้วิธีแล้ว ก็คือแค่บันทึกการทำหรือว่าการใช้เมาส์อะไรเงี้ยอย่างเช่นเออเรากดตัวละครตัวนี้ปุ๊บแล้วก็มาวางอะไรเงี้ยแค่บันทึกแค่นี้พอ แต่ในส่วนของโทรศัพท์นี่คือพี่ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าเวลาเราวางตัวละครเนี่ยคือตัวละครมันเออมันอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วเราต้องเลื่อนเอ่อหน้าจอเนี่ยมากด pan เอา คือไม่รู้ว่าทางตัวเกมเขาจงใจทำให้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าไม่อยากให้ เอ เอฟ เค ฟาร์มแต่ว่าในโทรศัพท์น่าจะ เอ เอฟ เค ไม่ได้ทุกคนแต่ว่าในคอมได้อืมอ่ะตอนนี้เงินพี่มีประมาณ เก้าแสน แล้วก็ candy ประมาณ หมื่นหกพัน ขาดเงินแค่ สี่พัน เราจะได้เจ้าแฟรงเกนสไตน์มาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่า map นี้น่าจะมีการอัปเดตใช่ไหมในอาทิตย์หน้าที่ถึงนี้ อ่าแฟรงเกนสไตน์อืมตัวละครที่รอคอย เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะ อ่า เราจะซื้อแฟรงเกนสไตน์หรือว่าจะไปซื้อตัวนู้นดี แต่ว่าตัวนู้นคือจากที่พี่ลองอ่าน passive หรือว่า skill ดู เหมือนมันจะคือที่มันไม่มีระยะวงเนี่ยคือพี่พอจะรู้แล้วเพราะว่าตัวละครเนี่ยคือจะติดตามเราไปเรื่อยๆ อย่างเช่นสมมติเรายืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตัวละครก็จะเอออยู่อยู่บนหัวเราอะไรประมาณนี้ปะหรือว่าอยู่อยู่ในตัวเราอ่ะ คือจะเดินตามเราไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถตีได้อะไรประมาณนี้ damage ถือว่า cool อยู่นะ แต่ว่าพี่ไม่เอาแล้วกัน ถึง damage จะดีแต่ว่ามัน <laughs> มันแพงอะทุกคน ถ้าเออถ้าพี่เก็บเออเก็บได้เดี๋ยวพี่ค่อยเก็บทีหลังแล้วกันนะอ่ะวันนี้มาเคม story mode กันต่อ ในนี้มีตัวละครทั้งหมดสามตัว มีตัวอะไรบ้างเนี่ยสวอตหรอ มีเจเออโอเรนเทนมีอะไรอะคีปคีปอะไรคีปเปอร์โอ้มองไม่มองไม่ค่อยเห็นเลยอะอ่ะเคมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสามตัวเลยเหรอ ฮะ เอาดี ให้สามตัวนะเอาเนี่ยไหนวะ อ๋อ นี่นี่เนี่ยมาแล้วมาแล้ว ได้คีปเปอร์หนึ่งแล้วก็ Jack O'Lantern หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ดิ เจ้าซอโอเลนเทนหืมได้มาสองตัว แต่ว่าเอาแล้วตัวเนี้ย ตัวนี้คือ มันคืออะไรอ่า อ๋อ เป็น map เหรอหรือยังไง ใช่ไหม เป็น map ปะอ่า มีแม่ หรือว่าเราต้องเข้าไปดูก่อน เหมือนจะเป็น map ทุกคน คือเมื่อกี้พี่เห็นแหละ แป๊บหนึ่งนะ ใช่ไหมเอาไม่มีอ้าววัดอยู่ไหนวะ หรือว่าอยู่ข้างในโหมดนี้ เป็น map อืม อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันอะแต่ว่าเราได้ตัวละครมาสองตัวแล้ว เดี๋ยวค่อยเล่นทีละคลิปแล้วกันนะทุกคน ตัวนี้ทำอะไรได้อะเหมือนเป็นการวาง wall ทุกคน ก็คือ plant wall เข้าไปตรงตารางไหม ตรงไอ้ตรงที่เดินของไอ้ enemy อ่ะ แล้วก็จะทำ damage คล้ายๆกับตัวละครตั้งป้อมมาแหละ อืม คล้ายๆกัน แล้ว damage คืออยู่ที่ประมาณ ห้าสิ ถึงสามร้อยระยะวงสามสิบ cooldown ศูนย์สี่ใช้เงิน สองพัน วาง max คือสอง ดี พี ประมาณ สองพันหกร้อย อืมใช้ได้เลยแล้วก็ตัวนี้เจ้าซออเรนเทนใช้เงิน หนึ่งพัน ในการวางไม่มี passive พิเศษมี burst คูณสี่ ดี พี ประมาณ หนึ่งพัน ระยะวงสามสิบเอ่อ ศูนย์จุดห้า เหรออืมตัวละครนี้ใช้ได้นะวางศูนย์คือสี่ตัวได้เพียงแค่ร้อยเดียวเองอะอ่ะใช้ได้อยู่ทุกคนแต่ว่าตัวนี้น่าจะน่าสนใจกว่าไหมเพราะว่าตัวละครมี passive พิเศษอืมอาจจะว่าเออเริ่มจากเจ้าซอก่อนแล้วกันพี่ว่ามันเป็นตัวละครน่าจะการต้นเกมได้มั้ง <laughs> อ่ะมาลองเล่นดูอ่าส่วนในโหมดนี้น่าจะไม่สามารถเอาตัวละครไปได้ใช่ไหมเดี๋ยวเราลองเล่นในโหมดอื่นแล้วกันนะเล่นในโหมดอื่นโหมดนี้ Graveyard น่าจะได้อยู่แป๊บหนึ่งเอาไปใช้ทีละตัวเพราะว่าตัวละครมันน่าสนใจเกินไปอ่าตัวนี้ระดับสี่ดาวหรือห้าดาวหกดาวเลยเหรออ่ะเอานี่ออกแล้วก็เอานี่ออกด้วยเอาเจ้าบลูเบอร์รี่มา หนึ่งตัวเชอรี่เจ้าทอนหนึ่งตัวแล้วก็ petal หนึ่งไม่เลขดีตัวนี้มีแล้วมีแล้วหรืออะไรหรือสปริงเกอร์อ่ะสปริงเกอร์มาหนึ่งอ่ะโอเคอ่ะประมาณนี้พอไป ลองเล่นดูสำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆเนี่ยเช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Grow a Garden นะ และยังมีสินค้าจาก map อื่นๆอีกมากมายรวมถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย สำหรับใครที่สนใจนะสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย ตัวละครระดับหกดาวพี่ว่าน่าจะเล่นโหมด insane ได้ไหมอ่ะลองดูทุกคนแต่มัน ดี พี เอส ประมาณแค่พันเดียวใช่ปะหรือว่าตีพันหนึ่งไม่น่าใช่ ดี พี เอส พันหนึ่ง burst คือสี่ damage คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าระยะวงสามสิบอืมฮึโอเคพอๆกันอะวางมาครับหนึ่งตัว auto ยาวๆแล้วก็กดคูณสองอ่ะแล้วก็เดี๋ยววางเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอ่ะฮะอ่ะโอเคเรียบร้อยลองเงินทุกคนเดี๋ยววางตัวละครตรงนี้เอาไปกันต้นเกมมันอ่ะวางมาเลยครับอืมหนึ่งตัวการต้นเกมก่อนตัวละครคือใช้เงิน หนึ่งพัน ในการวางโอ้โหตัวละครโคตรเล็กเลยนึกว่าตัวใหญ่เนี่ยทำอย่างกับเป็นตัวละครการต้นเกมอ่าแป๊บนึงนะระยะวงสามสิบอ่าเดี๋ยวขอดูประสิทธิภาพหน่อยดิโอ้เสียงโคตรดัง <laughs> damage เริ่มต้นคือประมาณยี่สิบห้าอ่ามันไม่ได้ตีเป็น เอ แอล อี ใช่ไหมแต่ว่าตีเป็น burst คล้ายๆกับการตี splash นะทุกคนแต่ว่ามันแต่มันไม่ได้ตีโดนทุกตัวไงอ่ะโอเคใช้ได้อ่ะครับเกมแรกคือใช้เงิน สองพันห้าร้อย damage มาสี่สิบระยะวงยี่สิบแล้วก็ดาวไป ศูนย์จุดแปดหก วิอัพเก็บไปเลยครับโอ้โหเสียงโคตรดังเลยตัวละครอ่ะเดี๋ยวเก็บหน่อยอ่ะพันห้าเก็บมาแป๊บนึงนะพี่ขอลดเสียงหน่อยเสียงดังไปนิดนึงค่าต่อไปคือใช้เงิน สี่พัน damage มาหกสิบระยะวงยี่สิบสี่แล้วก็ดาวไป ศูนย์จุดเจ็ด วิอารองเงินอีกเปียบนึงห้าร้อยครับห้าร้อยอัพเก็บเลยครับค่าต่อไปคือใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย damage มาเก้าสิบระยะวงยี่สิบเจ็ดแล้วก็ดาวไป ศูนย์จุดหก วิอารองเงินอีกแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวขายนี่เลย ไม่มีประโยชน์แล้ว เจ็ดพัน damage เก้าสิบน่าจะยังไม่ตันไหมมีขั้นหนึ่งโอเคอ่ะ เจ็ดพันห้าร้อยเก็บไปเลยครับ ค่าต่อไปคือเงินหมื่นหนึ่งเพิ่ม damage มาหนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ระยะวง สามสิบกราไป ศูนย์จุดห้า วิอารอเงินกันต่อ อัปเกรดนี่มานะ อ่ะ สองพันห้า อืม จะว่าไปตัวละครมันก็ไม่ธรรมดาเนาะ damage ก็แรง อ่ะ อัปเกรดมาครับเหมือนนึงโอเคตันแล้ว แล้วก็เดี๋ยวลด cooldown หน่อย อ่า เอาไปตรงเนี้ยเออตัวละครโหลดแป๊บนึงนะ อ่ะ วางมา อัปเกรด แล้วก็เอาเดี๋ยววางเพิ่ม อัปเกรดมา แป๊บหนึ่งเลิก auto skip ก่อน ไหวไหมเนี่ย อือฮึโอเคไหวเคลียร์ได้ เดี๋ยวพี่เอาตัวละครมาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันระยะวงมันมันไม่ค่อยอร่อยทุกคน เดี๋ยวเอาขายทิ้ง อันนี้ขายทิ้งด้วย ขายทิ้ง แล้วก็เอาทอซิล่าไว้นี่ อ่ะ วางมา อันนี้ขายทิ้ง ตัวละครวางสุดๆได้ประมาณสี่ตัวใช่ไหม วางมาเลย สาม สี่ อืมอ่ะ ลองดูในโหมด insane ดูว่าจะผ่านไหม เพราะว่าปกติคือพี่เอาตัวละครไอ้เจ้าเอ่อตัวนี้มา มันก็ไม่ผ่าน ขอลองหน่อยสิว่ารอบนี้จะผ่านเปล่าโอ้โหเสียงแม่งโคตรดังเลยเรื่อยๆเนี่ยโอเคครบสี่ตัวแล้วอ่าโอเควางไม่ได้ละอ่ะทอซิล่าวางมา ไม่มีอะไรจะวางทุกคน หมดแล้ว เหลือแค่รอจบเกมครับจังหวะนี้ มาเลย wave ยี่สิบเจ็ดต้องไหวนะครับ ถ้าไม่ไหวโอ้ยแหลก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 ไปหนึ่งถ้าไม่ไหวไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงแหละอือ ไหวไหม <laughs> ยังไม่ไหวอยู่ดีนะ สงสัย พี่พูดตรงๆเลยพี่ว่าพี่ต้องมีตัวละครที่มันเป็นระดับเออไม่ไม่ใช่ระดับดิต้องมีตัวละครที่มันเป็น แอล อี อะทุกคน ถ้าพี่มีตัวนี้น่าจะสบายขึ้นเยอะพี่ถึงบอกว่าพี่อยากได้เจ้าแฟรงเกนสไตน์มาไงอ่ะฮะอ่ะประมาณที่คนตัวละครไปกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่าอ่ะโอ้รวมประมาณนี้สำหรับตัวละครเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวพี่จะมาเล่นตัวละครในเจ้าคีปเปอร์ตัวนี้แล้วกัน แล้วก็พี่จะพยายามเก็บเอ่อรวบรวมเงินให้ได้ สองหมื่น เพื่อมาซื้อเจ้าแฟรงเกนสไตน์ตัวนี้ แล้วก็พี่อยู่ในรหัสนี้ก็ไม่ต้องสงสัยนะว่าเอ่อทำไมพี่เข้ามาในรหัสนี้ เพราะว่ารหัสหลักตอนนี้ฟาร์มอยู่ อ่ะ งั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ฮะ สุมิไม่ได้ฮะ